ผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีฝรั่งเศสเรียกได้ว่าทำให้บรรดาผู้นำในชาติยุโรปแล้วก็ชาติตะวันตกหลายชาติตอนนี้เบาใจขึ้นนะคะเพราะว่านายเอ็มมานูเอล มาครงชนะการเลือกตั้งกลับมาเป็นประธานาธิบดีสมัยที่2แต่ว่าในฝั่งคู่แข่งอย่างมารีน เลอ เปนที่เป็นผู้สมัครฝ่ายขวาจัดแม้ว่าจะพ่ายแพ้แต่ก็มาไกลที่สุดแล้วนะคะของฝ่ายขวาจัดที่ได้คะแนนมากสุดเท่าที่เคยเป็นมาสะท้อนให้เห็นภาพถึงความแตกแยกในสังคมฝรั่งเศสค่ะ
ค่ะ
นายเอ็มมานูเอล มาครงชนะนางเลอเปนด้วยคะแนน 58.55% ต่อ 41.45% นะคะ เป็นคะแนนชนะที่นายมาครงได้น้อยลงจากการเลือกตั้งเมื่อ 5 ปีที่แล้ว ซึ่งก็ชิงกับนางเลอเปนนี่แหละค่ะ ถ้ามาดูจำนวนตัวเลขนะคะ มาครงได้คะแนนเสียงทั้งหมด 18.7 ล้านเสียง เลอเปนได้ 13.29 ล้านเสียงค่ะ จุดที่น่าสนใจเลยนะคะ งดออกเสียงถึง 13.65 ล้านเสียงถือว่ามากเป็นประวัติการณ์เลยนะคะ ในขณะที่ผู้ที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็ต่ำกว่า 72% น้อยที่สุดสำหรับการเลือกตั้งรอบชิงนับตั้งแต่ปี 1969 ค่ะ นายมาครงซึ่งเป็นผู้สมัครสายกลางก็เลือกที่จะกล่าวสุนทรพจน์ประกาศชัยชนะที่ชองเดอมาสหน้าหอไอเฟล โดยเขาบอกนะคะว่าแม้การเลือกตั้งจะจบไปแล้ว แต่ว่าเขาจะเป็นประธานาธิบดีสำหรับทุกคน แล้วเขาก็บอกด้วยค่ะว่า ต้องมีการหาคำตอบว่าทำไมเพื่อนร่วมชาติจึงโกรธเคืองแล้วก็ไม่เห็นด้วยแล้วก็นำไปสู่การลงคะแนนให้ฝ่ายขวาจัดนั่นเป็นความรับผิดชอบของเขาที่ต้องไปหาคำตอบค่ะรวมทั้งมีบัตรเปล่าหรือบัตรเสียมากกว่า 3 ล้านใบนะคะทำให้รัฐบาลของเขาก็ต้องหาคำตอบเช่นกันว่าทำไมคนถึงปฏิเสธที่จะออกไปเลือกใครสักคนค่ะ
ค่ะ
Après 5 années de transformation, d'heures heureuses et difficiles, de crises exceptionnelles aussi, ce jour du 24 avril 2022, une majorité d'entre nous a fait le choix de me faire confiance pour présider notre République durant les 5 années à venir. Parce que, dès à présent, je ne suis plus le candidat d'un camp, mais le président de toutes et tous. Et je sais que pour nombre de nos compatriotes qui ont choisi aujourd'hui l'extrême droite, la colère et les désaccords qui les ont conduits à voter pour ce projet doivent aussi trouver une réponse. Ce sera ma responsabilité et celle de ceux qui m'entourent.
ในส่วนของมารีน เลอ เปนก็มีการแถลงด้วยเช่นเดียวกันนะคะโดยบอกว่าแม้เธอพ่ายแพ้แต่ก็ถือเป็นชัยชนะเพราะว่าแนวคิดที่พรรคของเธอนำเสนอนั้นได้รับการตอบสนองมากที่สุดเป็นประวัติการณ์และเธอก็จะไม่มีวันทอดทิ้งชาวฝรั่งเศสด้วยค่ะ
La partie n'est pas tout à fait jouée, puisque dans quelques semaines, en effet, auront lieu les élections législatives. Avec le mode de scrutin législatif qui renforce les tendances politiques et, on le sait, fausse la représentativité parlementaire, le risque de voir Emmanuel Macron s'emparer de manière mécanique de tous les pouvoirs exécutifs et législatifs est élevé. C'est une perspective qu'aucun patriote, qu'aucun démocrate ne peut accepter, tant le projet d'Emmanuel Macron sur le régalien ou le social reste clivant et pour la France destructeur. Ce soir, je le redis, jamais je n'abandonnerai les Français. Vive la République, vive la France!
สำหรับชัยชนะของนายมาครงถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่ากลายเป็นประธานาธิบดีคนแรกที่อยู่ในตำแหน่งแล้วก็ลงชิงนะคะ แล้วชนะการเลือกตั้งสมัย 2 คนแรกในรอบ 20 ปีเลยนะคะ ที่กลับเข้ามาได้ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้สำนักข่าว BBC รายงานนะคะ ว่าจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ที่น้อยลงกว่าเดิมก็สะท้อนให้เห็นถึงคำพร่ำบ่นของบรรดาผู้มีสิทธิ์ออกเสียงค่ะว่าผู้สมัครรอบชิงทั้งสองคนไม่มีใครโดนใจพวกเขาเลย คนรุ่นใหม่จำนวนมากก็ไม่ไปใช้สิทธิ์รอบ2ด้วยชัยชนะครั้งนี้ก็ยังไม่สามารถทำให้นายมาครงนิ่งนอนใจได้นะคะ เพราะว่าในเดือนมิถุนายน ฝรั่งเศสจะมีการเลือกตั้งสภาผู้แทนราษฎรที่ตอนนี้พรรคของนายมาครงครองเสียงข้างมากอยู่ค่ะ แต่บรรดาผู้สมัครประธานาธิบดีรายอื่นๆ ที่ได้คะแนนจ่อติดเข้ามาในการเลือกตั้งรอบแรก ตอนนี้เริ่มหาเสียงไปแล้วนะคะ เพื่อพยายามกวาดสสในสภาจากสังกัดพรรคตัวเองให้ได้มากที่สุดค่ะ โดยอย่างฌ็อง ลุค เมล็องชง ซึ่งเป็นผู้สมัครประธานาธิบดีฝ่ายซ้ายจัด แล้วก็ได้คะแนนเข้ามาเป็นอันดับที่ 3 ในการเลือกตั้งรอบแรก มีการประกาศชัดนะคะว่าจะเอาชนะพรรคของนายมาครง แล้วเขาจะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้เลย ส่วนนางเลอเปนก็ประกาศเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะว่าการแข่งขันนั้นยังไม่จบลงค่ะ
ค่ะอาจารย์คะถ้าเป็นมาครงตอนนี้ค่ะถือได้ว่าต้องดีใจไหมคะหรือว่าดีใจได้แต่ดีใจไม่สุดยังไงเพราะว่าคะแนนก็ 58% นะคะมันก็ลดลงจาก5ปีที่แล้วอะค่ะ
ดีใจไม่สุดครับ เพราะว่าข้อแรก
ค่ะ
มันจะมีองค์ประกอบที่สำคัญที่จะตัดสินชะตาเขาที่ว่าจะบริหารได้ดีหรือไม่ดี
ค่ะ
ก็คือวันที่ 12 กับวันที่ 19 ที่จะมีการเขาเรียกว่าเลือกตั้งรัฐสภานะฮะ ซึ่งในกรณีนี้เขาจะต้องมีคะแนนเสียงข้างมาก
มิถุนายนนะคะ
เพราะระบบของฝรั่งเศสนี่เป็นระบบที่แปลก
ค่ะ
เป็นระบบกึ่งประธานาธิบดี ประธานาธิบดีแชร์การเป็นรัฐบาลร่วมกับนายก เพราะฉะนั้นการบริหารนั้นต้องมีเสียงข้างมากจากนายก เพราะถ้าเกิดไม่มีปั๊บนะฮะจะเกิดปัญหาเหมือนกับที่เคยเกิดมา
ค่ะ
3 ครั้งนะครับ ก็คือ
ค่ะ
ฝ่ายขวาหรือซ้ายมาเป็นประธานาธิบดี ฝ่ายขวาหรือซ้ายตรงข้ามมาเป็นนายก
อือฮึ
เพราะฉะนั้นในกรณีก็เป็นสิ่งที่เขาต้องมาดูว่าคะแนนเสียงที่จะเกิดขึ้นจะเป็นเสียงข้างมากหรือเปล่า นี่น่าตกใจอันที่หนึ่ง อันน่าสนใจที่2อันนี้น่าตกใจมากเลย
ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่คุณได้พูดถึงนะครับว่าคะแนนของเขาเนี่ยนะครับได้คราวนี้นะครับ ได้ห่างกันประมาณ 16-17 จุดก็ตามแต่ก่อนหน้านี้เขาชนะ 33 จุดนึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้น
อือฮึ
ในกรณีนี้ที่ถ้าเราดูรอบแรกนะฮะน่าตกใจครับคะแนนเสียงของฝ่ายขวาจัดซึ่งมี3พรรคนะครับขึ้นมาถึง 32% แล้วก็อีกพรรคหนึ่งก็คือเขาเรียกว่า
ค่ะ
La France Insoumise ของเมลังชองซึ่งเป็นฝ่ายซ้ายมาทางจัดได้มา 22 เกือบจะขึ้นมาชนะเบลอแปง
อือฮึ
2รวมกันเท่าไหร่ครับประมาณ 50 กว่าเนี่ยเป็นพวกที่ต่อต้านระบบเป็นพวกที่ไม่เห็นด้วยต้องการการเปลี่ยนแปลงและที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือต้องมาดูพวกที่เขาเรียกว่าไม่มาออกเสียงเพราะฉะนั้นถ้าไม่ออกเสียงตามที่
อืม ค่ะ ค่ะ
คราวที่แล้วนะมันคาดว่าจะประมาณ 20 กว่าเนี่ยประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับที่บอกว่าไม่เห็นด้วยกับระบบกับการเปลี่ยนแปลงอันนี้คือสิ่งที่
ค่ะ
พูดง่ายระบบฝรั่งเศสกำลังเกิดความแตกแยกมาครงเองชนะคราวนี้ก็บอกเขาบอกว่าเขารู้ครับที่เขาได้ไม่ใช่ว่าคุณเลือกผมอย่างเดียวแต่เป็นเพราะคุณไม่ต้องการให้ฝ่ายหนึ่งขึ้นเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเขาสำคัญอันหนึ่งคือ2ดักจะทำยังไงให้ประเทศฝรั่งเศสที่มันแตกแยกเนี่ยนะครับไม่เห็นด้วยกับระบบต้องการเปลี่ยนแปลงให้มีการเปลี่ยนแปลงดีขึ้นกับเรื่องของเสียงข้างมากในสภาที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าในรัฐธรรมนูญของฝรั่งเศสนะครับมันจะเขาเรียกว่าเป็นกึ่งประธานาธิบดีบางคนก็เรียกว่ากึ่ง
ค่ะ อืม
รัฐสภานะครับเพราะฉะนั้นประธานาธิบดียังไงก็อยู่ต่อ5ปีเลย7ปีแต่ปัญหาที่มันไม่เคยมีประเทศไหนมีมาก่อนก็คือว่าโดยปกติถ้าเป็นระบบรัฐสภาประธานาธิบดีจะไม่มีอำนาจนะครับน้อยมากถ้าเป็นระบบประธานาธิบดีจะมีแต่ประธานาธิบดีอย่างในอเมริกาที่เป็นทั้งประมุขของประเทศและรัฐบาลแต่ระบบฝรั่งเศสเป็นลักษณะครึ่งๆมีประธานาธิบดีที่เป็นประมุขของประเทศและมีส่วนร่วมในรัฐบาลกับมีรัฐบาลซึ่งมาจากเสียงข้างมากในสภาเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับที่จะเป็นปัญหาในการที่จะตอบว่ามาครองอยู่ต่อจริงแต่ถ้ามาครองพรรคเขานะฮะที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
พรรคของเขาเนี่ยถ้าเกิดนะครับ ไม่ได้คะแนนเสียงข้างมากกับพันธมิตรเขาการบริหารการปกครอง จะลำบากมาก
ค่ะจะเห็นได้ว่ายังเป็นโจทย์อีกยากเลยนะคะสำหรับมาครงกับการเลือกตั้งเดี๋ยวรอดูในมิถุนายนนะคะทีนี้ผลการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะก็ทำให้เกิดคำถามนะคะว่าเอ๊ะทำไมฝ่ายขวาจัดฝ่ายซ้ายจัดนั้นคะแนนมาแรงเหลือเกินนะคะคนฝรั่งเศสหันไปหาขั้วการเมืองที่สุดโต่งมากขึ้นค่ะซึ่งมีหลายเหตุผลนะคะอย่างแรกเลยก็คือการมาของนายมาครงนี่แหละนะคะทำให้ฝ่ายซ้ายจัดขวาจัดนั้นมาแรงเพราะว่าซ้ายกลางขวากลางนั้นคะแนนนิยมเสื่อมลงไปแต่ในมุมมองของรองศาสตราจารย์ดรสมชายภัคภาสวิวัฒน์ก็ยังมองด้วยค่ะว่ามันมีปัจจัยอื่นอีกด้วยนะคะอย่างเช่นปัญหาที่มากับโลกาภิวัตน์หรือว่า globalization ที่อาจจะทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและเกิดปัญหาผู้อพยพค่ะ
ฉันไม่เอาแล้วว่าไอ้พวกนักการเมืองแบบดั้งเดิมหรือว่าอะไรเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยคือฉันจะต้องไปขวาจัดเลยซ้ายจัดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ดีมาก ข้อแรกครับ เรื่องของ mondialisation ที่เราเรียกว่า globalization นะฮะ มันทำให้เกิดความแตกแยกระหว่างรวยกับจน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคนจนได้มากขึ้นทีแล้วก็มาครองถูกกล่าวหาว่าเป็นตัวแทนของคนรวย อันนี้เป็นอันที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นคนจนเยอะมากขึ้นทุกทีสองในเรื่องของโลกาภิวัตน์หรือ
ค่ะ
globalize mondialisation เนี่ยนะครับ มันทำให้เกิดเรื่องของ immigrant เข้าไปเยอะมาก พอเข้าไปเยอะมากคนฝรั่งเศสก็มีความรู้สึกเกลียดชังนะครับตอนเมลังทางด้านของเลอเปนถึงขนาดเน้นฮะเน้นในเรื่องที่จะเล่นงานทางด้านของผู้ลี้ภัยนะครับในขณะเรียกว่าบอกว่าผู้คนต่างชาติกับคนฝรั่งเศสจะไม่เท่าเทียมกันละเป็นการแก้ไขปัญหา ซึ่งจริงๆขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญอันนี้อันที่สองครับกับอันที่สามก็คือว่าโลกที่มันเกิดขึ้นอันนี้นะฮะปรากฏว่ามันมีวิกฤตนะฮะที่ปรากฏว่าทางด้านของซ้ายกลางขวากลางเนี่ยไม่สามารถวิกฤตอันนี้ต้องการคนประเภทใหม่ ที่เรียกว่ามีลักษณะที่เขาเรียกว่านอกอะไรครับนอกกรอบมาครงนี่ได้ครั้งแรกเพราะนอกกรอบ
อย่างไรก็ตามนะคะชัยชนะของนายมาครงนั้นก็นำไปสู่ความโล่งใจของบรรดาผู้นำยุโรปที่ก่อนหน้านี้ก็กังวลค่ะว่านางเลอเปนที่มีนโยบายต่อต้านสหภาพยุโรปจะชนะการเลือกตั้งนะคะด้านเออร์ซูลา ฟอนเดอร์เลเยนประธานคณะกรรมาธิการยุโรปกล่าวว่าฝรั่งเศสและยุโรปจะเดินหน้าไปด้วยกันค่ะนอกจากนี้ยังมีผู้นำประเทศอื่นๆที่ออกมาแสดงความยินดีต่อชัยชนะของประธานาธิบดีมาครงอย่างเช่นสหราชอาณาจักรออสเตรเลียแคนาดาอิตาลีสวีเดนโรมาเนียลิทัวเนียฟินแลนด์เนเธอร์แลนด์และกรีซนะคะทั้งนี้ อียู จับตานโยบายปฏิรูปสังคมและเศรษฐกิจของนางเลอเปนมานานแล้วค่ะหลังจากที่อังกฤษถอนตัวออกจากสหภาพยุโรปและโดนัลด์ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งในสหรัฐเมื่อปี 2016 นะคะ ขณะที่ฝรั่งเศสคือสมาชิกก่อตั้ง อียู และผลักดันการบูรณาการของยุโรปมานับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งหากนางเลอเปนชนะการเลือกตั้งก็จะส่งผลต่อความมั่นคงของ อียู ด้วย ชัยชนะของนายมาครงก็ทำให้คริสเตียลินเนอร์รัฐมนตรีกระทรวงการคลังของเยอรมนีกล่าวว่ายุโรปคือผู้ชนะรายใหญ่สุดค่ะขณะที่นายกรัฐมนตรีมาริโอ ดรากีของอิตาลีกล่าวว่าการได้กลับมาของนายมาครงคือข่าวที่วิเศษสุดของทั้งยุโรป ด้านประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐนะคะก็แสดงความยินดีกับนายมาครงค่ะระบุว่าเขาหวังที่จะทำงานอย่างใกล้ชิดร่วมกับผู้นำฝรั่งเศสในด้านต่างๆเช่นการสนับสนุนยูเครนการปกป้องประชาธิปไตยและการรับมือกับปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ขณะที่ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ของยูเครนก็ระบุผ่านทวิตเตอร์ค่ะว่าประธานาธิบดีมาครงเป็นมิตรแท้ของยูเครนและกล่าวขอบคุณฝรั่งเศสที่ให้การสนับสนุนยูเครนนะคะและเขามั่นใจว่าทั้งสองประเทศจะเดินหน้าไปพร้อมกันเพื่อมุ่งสู่ชัยชนะร่วมกันครั้งใหม่ค่ะ ด้านรองศาสตราจารย์ดร.สมชายก็มองนะคะว่าฝรั่งเศสภายใต้การนำของนายมาครงที่มีบทบาทในการเป็นผู้นำยุโรปนั้นจะแสวงหายุโรปที่เป็นตัวของตัวเองด้วยค่ะ
ในกรณีของนาโต้ก็อยากลดการพึ่งพาสหรัฐลงมาด้วย คือไม่ใช่ ผูกติดกับสหรัฐหมดทุกอย่างเนี่ยค่ะ เรื่องนี้อาจารย์มองยังไงคะ
จริงครับเห็นด้วยครับ คือฝรั่งเศสเนี่ยไม่ใช่ อียู เนี่ยตั้งแต่ทรัมป์เกิดขึ้นมานะครับแม้ว่าทรัมป์จะไปแล้ว ทางด้านของไบเดนฟังดูแลดีเขาบอกว่ามีอะไรเป็นหลักประกันว่าคนอย่างไบเดนจะดูอยู่ต่อและคุณอย่าลืมนะภูมิรัฐศาสตร์ต่อให้ไบเดนเป็นแบบนี้โลกกำลังเปลี่ยนแปลงนะแรงกดดันจากเรื่องของภายในของอเมริกาเรื่องชาตินิยมการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นทางด้านของทรัมป์เนี่ยปลุกให้สหภาพยุโรปเขาเรียกว่าอะไร wake up call เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามสหภาพยุโรปจะมีความรู้สึกว่าจะไว้ใจอเมริกาต่อไปไม่ได้ไว้ใจอเมริกาในแง่นี้ก็คืออะไรครับภายใต้นาโต้มาตรา 5 นะครับประเทศที่ถูกคุกคามจากภายนอกประเทศต่างๆต้องให้ความช่วยเหลือเพราะภายใต้ทรัมป์ขู่ในลักษณะว่าเฮ้ยถ้าคุณไม่จ่ายเงินให้ครบ 2% ของ GDP จริงๆมันเป็น 2025 เฮ้ยผมอาจจะไม่ช่วยพูดในทำนองนั้นแต่จริงๆเป็นการขู่เพราะฉะนั้นในกรณีไบเดนขึ้นมาปั๊บทำท่าจะดีแต่พอเรื่องของอัฟกานิสถานไม่มาปรึกษากับทางด้านของนาโต้ทางด้านนี้เลยเพราะฉะนั้นมาครงและคนอื่นผมคิดว่าก็อยู่ในลักษณะนี้และยังมีภัยคุกคามจากทางด้านรัสเซียที่เห็นได้ชัด ยูเครนจะจบยังไงก็ตามเพราะฉะนั้นในกรณีผมเชื่อว่าฝรั่งเศสนะครับและสหภาพยุโรปซึ่งมันมีเขาเรียกว่านโยบายความมั่นคงที่เป็นของตัวเองนะครับ27 เพราะว่า 21 ประเทศอยู่ในนาโต้จะต้องมีการพัฒนาเรื่องของอะไรครับระบบความมั่นคงเช่นพัฒนาเรื่องของงบประมาณในด้านส่วนนี้สูงขึ้นทางอาวุธ 2 จะมีความร่วมมือใกล้ชิดมากขึ้นกับ 3 จะต้องพัฒนาตัวเองให้เป็นเขาเรียกว่ามีบทบาทในเวทีโลกเพราะฉะนั้นนี้ก็คือว่าเป็นส่วนหนึ่งของนาโต้หนีไม่พ้นแต่เป็นส่วนหนึ่งของนาโต้ที่มีเอกลักษณ์ของตัวเองพอที่จะต่อรองและมีบทบาทในเวทีโลกและไม่ใช่ตามก้นอเมริกันหนึ่งในนั้นก็คืออะไรครับเขามีการดำเนินมาตรการอันหนึ่งเขาเรียกอินโดแปซิฟิกอินโดแปซิฟิกมีฉบับอเมริกาฉบับยุโรปและฉบับอาเซียนอินโดแปซิฟิกฉบับอเมริกาเห็นชัดว่า เขาเรียกว่าถ่วงดุลทางด้านจีนแต่ฉบับอินโดแปซิฟิกของสหภาพยุโรปนั้นบอกว่าโอเคเห็นด้วยกับอเมริกาในบางเรื่องแต่ไม่เห็นด้วยกับอเมริกาในลักษณะที่เขาเรียกว่าอะไรครับเล่นงานจีนอย่างโจ๋งครึ่มเพราะฉะนั้นเขาใช้คำว่า inclusive นั่นหมายความว่าจะมีแนวนโยบายในลักษณะที่มีการเขาเรียกว่ามาปิดความสัมพันธ์ดีกับทางด้านจีนในระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่เล่นงานจีนเล่นเดียว
ไปดูอีกมุมหนึ่งกันบ้างนะคะ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียก็มีการส่งข้อความแสดงความยินดีกับนายมาครงผ่านเทเลแกรมด้วยเช่นเดียวกันค่ะ โดยนายปูตินบอกนะคะว่าขอให้นายมาครงประสบความสำเร็จในการปกครองประเทศแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงด้วย ส่วนประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนก็แสดงความยินดีต่อนายมาครงเช่นเดียวกันนะคะ โดยบอกว่าเขายินดีเดินหน้าทำงานกับนายมาครงเพื่อสานต่อความสัมพันธ์ทางการทูตที่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นอิสระเข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วก็มีผลประโยชน์ร่วมกันนายสีก็ยังย้ำด้วยค่ะว่าเขามองความสัมพันธ์จีนฝรั่งเศสจากมุมมองเชิงยุทธศาสตร์และระยะยาว และพัฒนาการความสัมพันธ์ที่ดีและความมั่นคงอย่างนี้นะคะสำคัญสำหรับโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างซับซ้อนค่ะ ขอบคุณที่รับชมรายการ TNN World Today นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ